สวัสดีครับ กับผมนายฉัตรภูมิ หมานจันทร์ ท่านนักศึกษา 056 ชั้นสฟก 2/3 นะครับ วันนี้จะมานำเสนองานการตั้งรหัสผ่าน ในวงจรเมทริกซ์สวิตช์แสดงผลจอ LED นะครับ ด้วยโปรแกรม IS นะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเปิดโปรแกรม IS ขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นตัวที่ผมจะใช้ภายในวงจรนะครับ ก็จะมี RES นะครับ ซึ่งเป็นตัวต้านทานครับ ตัวต่อไปครับเป็น PLC นะครับ PLC ที่ผมจะใช้นะครับเป็น PLC 16F877A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น OMIH นะครับ ตัวต่อไปเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ LM016L นะครับ ตัวต่อไปที่เราใช้ก็คือ Keypad นะครับ ก็มีตัวต้านทานอีกตัวครับ ตัวที่เราใช้อีกตัวคือ 2N2222A ครับ แล้วก็ 1N4007 ครับ แล้วก็ยังมีแหล่งจ่ายนะครับ power เราจะใช้เป็น 2 ตัว ก็มีกราวอีก 2 ตัวนะครับ มาเริ่มทำวงจรกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำ PLC ลงมาวางภายในวงจรเลยนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะใช้ก็คือ Keypad ครับนำ Keypad ลงมาวางเลย วางเลยนะครับ Keypad ขั้นตอนแรกคือผมจะต่อ Keypad ก่อนนะครับ ต่อ Keypad เลยนะครับ วงจรนี้เป็นวงจรที่มีการต่อที่ซับซ้อนนะครับ โอเคครับ เราต่อ PLC เข้ากับ Keypad เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะต่อก็คือตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน RES นะครับ นำตัวต้านทานมาวางเลยนะครับ ตัวต้านทานเราจะเปลี่ยนค่าเป็น 1K นะครับ กดโอเคเลยครับ ต่อ 17 เข้ากับตัวต้านทานนะครับ แล้วก็นำ 2N2222A มาเลยนะครับ ต่อตัวต้านทานเข้ากับตัวนี้เลยนะครับ นำกราวมา1ตัวครับ เราจะต่อเข้ากับกราวด้วยนะครับ ต่อไปครับ เราจะใช้ตัว OMIS นะครับ นำออกมาวางเลยนะครับ ต่อเข้าด้วยกันครับ ก็นำแหล่งจ่ายมา1ตัวนะครับ พยายามวางให้ดูวงจรได้ง่ายที่สุดนะครับเผื่อมีปัญหาจะได้แก้ไขได้ง่ายนะครับ ตัวที่เราจะใช้ตัวต่อไปนะครับเป็น 1N4007 นะครับ นำออกมาวางเลย เปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็ต่อคร่อมเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ โอเคครับ ตัวต่อไปที่เราจะนำมาต่อก็คือ หน้าจอแสดงผลนะครับ วางครับผม ต่อไปเราก็จะต่อ PLC เข้ากับจอแสดงผลนะครับ วงจรนี้เป็นวงจรที่ใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีการต่อเข้ากับหลายตัว ซึ่งเพื่อนๆสามารถเรียงให้ต่อได้แบบตามความเข้าใจของแต่ละคนเลยนะครับ ประยุกต์การต่อเอาเลยครับ นำตัวต้านทานอีกตัวมาวางครับ เปลี่ยนทิศทางด้วยนะครับ นำกราวมาวางตรงนี้นะครับ ต่อขา3เข้ากับกราวครับ ตอนนี้วงจรของเราได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมานำโค้ดมาใส่ใน PLC นะครับ ซึ่งโค้ดที่เราจะใช้ก็จะเขียนในโปรแกรม PCW นะครับ ผมได้ทำการเขียนโค้ดแล้วก็ได้ทำการ build in เพื่อทดสอบโค้ดแล้วนะครับ ซึ่งในการเขียนโค้ดครั้งนี้ Password ที่ผมจะตั้งก็คือ 0056 ครับ กลับมาเข้าที่โปรแกรมเลยนะครับ ดับเบิลคลิกที่ PLC ครับ มาอัปโหลดโค้ดลงกันเลยนะครับ โค้ดที่ผมเก็บไว้ผมก็จะเก็บไว้ใน Desktop ครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเซฟได้ที่ไหนก็ได้นะครับ ตามที่สะดวก Open เลยครับ มาเปลี่ยนเป็น 20 นะครับ เปลี่ยนค่าตรงนี้เป็น 20 นะครับ โอเคครับผม ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่ใจ ตรวจสอบแล้วก็อะไรที่ยังไม่ได้ต่อก็ต่อเลยนะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้ว โอเคครับ โอเคครับ ตรวจสอบแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ เปิดเริ่มการทำงานเลยนะครับ Play ครับผม กดที่ดอกจันนะครับ Password ที่ผมตั้งไว้ก็คือ 0056 นะครับ โอเคครับผม ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ Password ที่ผมตั้งไว้ก็คือ 0056 นะครับ โอเคครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ